สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับภายหลังจากที่นำคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งก็ได้กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีพระเมตตาให้กำลังใจในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับทางนี้เนี่ยในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองก็ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีนะครับว่านโยบายโดยรวมนั้นจะทำงานอย่างไรแต่ก็อยากจะกล่าวเสริมนะครับว่าในส่วนของตนเองแล้วเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลของประชาชนแล้วก็ขอให้ตระหนักดีว่าเป็นรัฐบาลของประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วต้องทำงานตลอดเวลาดังนั้นจะไม่มีเวลาหายใจและไม่มีเวลาฮันนีมูนพีเรียดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยได้รับฟังปัญหาจากประชาชนมาตลอดหลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็จะได้เดินหน้าในการทำงานกันอย่างเต็มที่ซึ่งบางอย่างนั้นจะต้องอาศัยหลายหน่วยงานแล้วก็อาศัยการแก้ไขกฎหมายนะครับที่ต้องใช้ระยะเวลานานดังนั้นเนี่ยระหว่างนี้ถ้าทำอะไรได้อะไรที่เป็นแผนปฏิบัติงานแบบเร่งรัดหรือว่า Quick Win เนี่ยก็จะทำทันทีนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าความคาดหวังของสังคมเนี่ยสูงเหลือเกินนะครับหลังที่มีการตั้งรัฐบาลแน่นอนเนี่ยต้องเจอกับปัญหาต่างๆทั้งเรื่องของภัยแล้งเอลนิโญยาเสพติดปัญหาปากท้องรวมถึงการดำเนินการเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทซึ่งเบื้องหลังเนี่ยก็ได้มีการประสานกับทุกหน่วยงานนะครับเพื่อให้นโยบายนี้ออกมาโดยเร็วแล้วก็ยืนยันว่าจะแจกแค่หนเดียวนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำได้ภายใน 1 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เปิดเผยนะครับว่านโยบายที่จะทำเนี่ยนะครับถือเป็นนโยบายที่เร่งด่วนทั้งหมดนะครับเพราะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยถือเป็นกระทรวงที่ครอบคลุมหลายมิติซึ่งได้มีการเตรียมการทำงานร่วมกับข้าราชการในกระทรวงและได้หารือรับฟังรายงานสรุปนะครับจากปลัดกระทรวงมหาดไทยมาโดยตลอดแล้วก็จะมีการแบ่งงานภายหลังมีการแถลงนโยบายรัฐบาลนะครับขณะที่บุคลากรในส่วนต่างๆเนี่ยก็ได้เตรียมไว้ครบหมดแล้วนะครับและหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งบุคลากรข้าราชการการเมืองที่จะเข้ามาช่วยปฏิบัติงานทุกตำแหน่งและเมื่อถามว่าดำเนินการนโยบายการกระจายอำนาจในท้องถิ่นเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าได้ดำเนินการไว้อยู่แล้วนะครับและส่วนไหนที่มีปัญหาเช่นเรื่องของการถ่ายโอนโรงพยาบาลจากกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่ที่กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งไม่ได้ติดเรื่องสถานที่แต่ในส่วนของบุคลากรเนี่ยต้องมั่นใจว่าสามารถให้บริการประชาชนได้ต้องประสานไปยังองค์กรส่วนท้องถิ่นในการให้ความสำคัญกับบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับเรื่องความก้าวหน้าค่าตอบแทนแล้วก็ด้านงบประมาณในการดูแลปฐมภูมิไม่ใช่จัดสรรงบประมาณไปแล้วไม่สามารถรักษาได้ ยังต้องส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆซึ่งไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ยังคงมีนโยบายอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าในส่วนช่วงเวลานี้นั้นในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะครับก็เริ่มในส่วนของการลงมือในการทำงานแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับมีการเปิดเผยถึงช่วงเวลาของต้นเดือนกันยายนเนี่ยนะครับยังมีมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยแล้วก็กำชับสถานบริการสาธารณสุขเนี่ยเฝ้าระวังผลกระทบจากพายุฝนน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ที่อาจจะมีฝนตกหนักมากนะครับให้เตรียมพร้อมรับมือโรคแล้วก็ภัยสุขภาพสำรองยาและเวชภัณฑ์ให้บริการประชาชนนะครับโดยทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยหลายพื้นที่นั้นยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับประกอบกับน้ำทะเลหนุนทำให้ช่วงที่ผ่านมาก็คือวันที่ 1-4 กันยายนเนี่ยมีการรายงานผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มเนี่ยจำนวน 10 จังหวัดนะครับได้แก่จังหวัดแพร่เพชรบูรณ์พิษณุโลกลำพูนชัยภูมิจันทบุรีจังหวัดตราดสุราษฎร์ธานีพังงาและสตูลเนี่ยนะครับรวม 14 อำเภอ 36 ตำบล 146 หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบทั้งหมด 1,561 ครัวเรือนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 รายแล้วก็เสียชีวิตจากการจมน้ำ 1 รายในจังหวัดจันทบุรีนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์คลี่คลายแล้ว 8 จังหวัดนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของสถานการณ์อีกด้วยนะครับในส่วนของจังหวัดที่ได้มีการบอกกล่าวไปเมื่อช่วงต้นแล้วนะครับแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงแล้วสำหรับสถานบริการสาธารณสุขก็พบว่าได้รับผลกระทบนะครับ1แห่งก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับโดยมีน้ำท่วมขังในอาคารชั้นล่างเนี่ยสูงประมาณ 30 เซนติเมตรทำให้อุปกรณ์ที่วางกับพื้นได้รับความเสียหายเช่นคอมพิวเตอร์ 4 ชุดยูนิตทำฟันซึ่งแผงวงจรเนี่ยนะครับแช่น้ำแล้วได้มีการแก้ไขจนขณะนี้เนี่ยสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กำชับนะครับให้สถานบริการสุขภาพทุกแห่งติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์และก็ผลกระทบด้านโรคและก็ภัยสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีฝนตกน้ำท่วมป้องกันอาคารสถานที่และก็ครุภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงได้รับผลกระทบโดยใช้หลักป้องกันนะครับยกสูงเคลื่อนย้ายพร้อมทั้งเตรียมจัดบริการทางการแพทย์สถานที่สำรองหรือโรงพยาบาลสนามเมื่อจำเป็นและก็สำรองยาเวชภัณฑ์และก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้เพียงพอต่อการให้บริการเนื่องจากการพยากรณ์อากาศในช่วงนี้เนี่ยนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับก็ยังบอกว่ายังมีฝนตกหนักนะครับในบางแห่งนะครับในไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางแล้วก็มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนั้นออกมาเตือนพี่น้องประชาชนแล้วก็มีการเฝ้าระวังในส่วนของสถานพยาบาลในสังกัดด้วยนะครับไปดูในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับประเทศไทยนั้นเตรียมซอฟต์พาวเวอร์โขนนะครับอวดสายตาชาวโลกซึ่งทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านะครับสนับสนุนการเผยแพร่องค์ความรู้เกร็ดโขนสู่ระดับนานาชาตินะครับ มีการเสวนาเรื่องของภาพยนตร์สารคดีโดยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวหนังสือเกร็ดโขนครั้งแรกในทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกาตั้งแต่วันที่31ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็โคลัมเบียด้วยนะครับโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรครับปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานแถลงข่าวการดำเนินโครงการเผยแพร่องค์ความรู้เกร็ดโขนผ่านงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยสู่ระดับนานาชาติพุทธศักราช 2566 นะครับโดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นที่ปรึกษาและภัณฑารักษ์โครงการนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับซึ่งด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่ารัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีนโยบายส่งเสริมความเป็นไทยผ่านอำนาจละมุนหรือที่เรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์ในระดับท้องถิ่นประเทศและก็นานาชาตินะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าร่วมจัดโครงการเผยแพร่องค์ความรู้เกร็ดโขนผ่านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยสู่ระดับนานาชาติพุทธศักราช 2566 นะครับโดยในปีนี้เนี่ยเป็นที่น่ายินดีนะครับว่านายจิตติชมพีครับผู้อำนวยการโครงการพัฒนาองค์ความรู้จากศิลปะการแสดงโขนและร่างกายศึกษาเนี่ยนะครับหรือว่าเกร็ดโขนเนี่ยได้รับเชิญให้เข้าร่วมจัดแสดงผลงานณเมืองลารอเชลและเมืองลิโมชนะครับสาธารณรัฐฝรั่งเศสด้วยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานของภาครัฐทางด้านวัฒนธรรมการแสดงและศิลปะการออกแบบนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนี้ซึ่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังบอกอีกนะครับว่าการเข้าร่วมดำเนินโครงการนี้เนี่ยนับเป็นการบูรณาการกับนายจิตติชมพีนะครับศิลปินร่วมสมัยที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติโดยสร้างสรรค์ผลงานการแสดงรูปแบบร่วมสมัยที่พัฒนาจากพื้นฐานการแสดงดั้งเดิมร่วมกับนาฏศิลปินชาวไทยนะครับมีการเขียนบทความวิจัยการรวบรวมเนื้อหาที่ซ่อนเร้นในการแสดงโขนที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าทางประเพณีและประวัติศาสตร์นะครับนำมาเสนอในประเด็นที่น่าสนใจด้วยรูปแบบของหนังสารคดีทั้ง 6 ตอนหนังสือเกร็ดโขนการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายการแสดงสดและสาธิตโขนในรูปแบบประเพณีรวมไปถึงการแสดงผลงานแบบร่วมสมัยนะครับควบคู่กันไปซึ่งมีศักยภาพและก็มากด้วยสุนทรียะในองค์ความรู้เพื่อการเผยแพร่ให้เป็นที่เข้าใจได้ในกลุ่มผู้สนใจนานาชาตินะครับโดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นที่ปรึกษาโครงการและก็เป็นภัณฑารักษ์ด้วยนะครับดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งครับที่จะได้ส่งเสริมความนิยมไทยและก็การมีประสบการณ์ร่วมกับความเป็นไทยนะครับของกลุ่มเป้าหมายฝรั่งเศสและโคลัมเบียผ่านอำนาจละมุนหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ในระดับประชาชนนะครับโดยนโยบายการทูตวัฒนธรรมจากองค์ความรู้เรื่องโขนภายใต้กิจกรรมเกร็ดโขนซึ่งเป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยร่วมดำเนินการเมื่อปี 2564 นะครับทำให้เกิดประโยชน์และก็เป็นที่ประจักษ์แพร่หลายสู่กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นรวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐบาลไทยในเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติอีกทั้งยังเป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 45 นะครับของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและโคลอมเบียในปี 2567 อีกด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมในโครงการนี้ก็ประกอบไปด้วยการเสวนาภาพยนตร์สารคดีนะครับโดยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะครับในวันที่ 4 พฤศจิกายนการฉายภาพยนตร์สารคดีนะครับทั้ง 6 ตอนซึ่งมีการสร้างและก็ถ่ายทำหนังตอนใหม่เรื่องบากนะครับซึ่งจะถูกฉายรอบปฐมทัศน์ในทวีปยุโรปณสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ในกลุ่มประเทศลาตินอเมริกันณสาธารณรัฐโคลอมเบียนะครับในวันที่ 4 พฤศจิกายน 7 พฤศจิกายน แล้วก็ 10-12 พฤศจิกายนด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ 3 ครับการบรรยายและสาธิตการแสดงในหัวข้อเกร็ดดนตรีสำหรับการแสดงโขนการออกแบบเสียงในการแสดงด้วยแนวคิด minimalism นะครับโดยรองศาสตราจารย์ดร.พรประพิษเผ่าสวัสดิ์รองคณบดีฝ่ายวิรัชกิจคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมด้วยศิลปินจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับในช่วงวันที่ 12 พฤศจิกายนนอกจากนี้นะครับยังมีการแสดงร่วมสมัยนะครับที่เมืองกาลีที่สหรัฐโคลอมเบียนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 10-11 พฤศจิกายนนี้การเปิดตัวหนังสือเกร็ดโขนครั้งแรกในทวีปยุโรปและทวีปอเมริกาใต้นะครับที่สหรัฐฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ที่สหรัฐโคลอมเบียด้วยนะครับมีนิทรรศการถ่ายภาพเกร็ดโขนครับในวันที่ 15 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายนแล้วก็รวมไปถึงการประชุมเชิงปฏิบัติการแสดงโขนจากศิลปินอาวุโสสำนักการสังคีตกรมศิลปากรแล้วก็เทคนิคและองค์ความรู้การออกแบบการแสดงร่วมสมัยในโครงการเกร็ดโขนให้กับนักเรียนการแสดงศิลปินมืออาชีพและก็บุคคลทั่วไปนะครับในวันที่ 5 พฤศจิกายนวันที่ 7 พฤศจิกายนแล้วก็ 12 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับในส่วนของกรมการจัดหางานก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับออกมาบอกกล่าวเตือนถึงเรื่องราวของมิจฉาชีพที่สร้างลิงก์ปลอมโหลดแอป Smart TOEA เนี่ยนะครับโดยทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานก็เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพมีวิธีหลอกลวงผู้ใช้งานผ่านโซเชียลมีเดียในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยพบการแจ้งลิงก์ปลอมนะครับหลอกลวงให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีหน้าตาเนี่ยคล้ายแอปพลิเคชัน Smart TOEA ของกรมการจัดหางานจึงขอเตือนประชาชนที่ต้องการใช้แอปพลิเคชัน Smart TOEA นะครับห้ามดาวน์โหลดผ่านลิงก์โดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยหากต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้ในส่วนของ App Store ในระบบ iOS นะครับแล้วก็ Play Store ในระบบ Android หรือหากพบพฤติกรรมดังกล่าวนี้เนี่ยก็ให้ติดต่อสอบถามกับกรมการจัดหางานที่สายด่วน 1506 กด 2 ได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา